สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปการสอนวิชา GAT ภาษาอังกฤษนะคะ กับครูเคสหรือ เอ เค เอ Unicase นั่นเองนะคะ วันนี้ครูเคสมี trick ดีๆ เทคนิคดีๆนะคะ มาให้น้องๆได้เรียนรู้กันนะในการทำข้อสอบวิชา GAT แต่ก่อนอื่นวันนี้ครูเคสไม่ได้มาคนเดียวค่ะครูเคสมีสมาชิกมาร่วมชั้นเรียนของเราด้วยเผื่อเอ๊ะใครนั่งดูอยู่ที่บ้านคนเดียวเหงาๆเนาะอ่ะทำความรู้จักกับนักเรียนนะคะ ระดับเกียรตินิยมของครูเคสกันหน่อยนะคะ ทางด้านนี้นะคะน้องคนนี้นะคะ มีชื่อเรียกน่ารักว่าน้องโอลิเวียโอลิเวียสวัสดีเพื่อนๆหน่อยค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอ่าโอเค ส่วนทางนี้นะคะ ก็เป็นเพื่อนของโอลิเวียสนิทซี้กันมาเลย อยู่กับโอลิเวียมาตั้งแต่เล็กแต่น้อยนะคะ น้องมีชื่อว่าประภัยศรีประภัยศรีสวัสดีเพื่อนหน่อยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะอ่าคราวนี้วันนี้นะคะครูเคสมีความรู้ดีๆ มานำเสนอให้เด็กๆทุกคนนะทีนี้เอายังไงดี พร้อมกันหรือยัง ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มกันเลยสำหรับข้อสอบ GAT วิชาภาษาอังกฤษเนี่ยนะคะ เขาจะแบ่งเป็น สี่ part ใหญ่ด้วยกันนะคะ ได้แก่ conversation vocabulary reading และ grammar เราก็จะดูกันไปทีละ part นะคะ มาเริ่มที่ part แรกของเราเลย conversation หรือมีชื่อเรียกอย่างหนึ่งว่า expression อ่าเจอคำนี้ไม่ต้องตกใจ expression ก็คือการแสดงเขาเรียกว่าการแสดงออกการแสดงอารมณ์ต่างๆ ทีนี้เวลาเจอข้อสอบแบบนี้ครูเคสถามนิดนึง พวกเราทำยังไงกัน โอลิเวียอย่าแผ่วลูกอย่าแผ่วอย่าเพิ่งแผ่วนะคะ อย่าเพิ่งแผ่วเพิ่งข้อแรกลูก เราทำยังไงกัน หลายคนเนี่ยเห็นปุ๊บจะมาอ่านตรงนี้ก่อนเลย ซึ่งทำให้เด็กๆพลาดนะ จุดที่สำคัญที่สุดเด็กๆควรจะอ่านสิ่งที่เรียกว่าเจ้านี่ก่อนเลยเจ้า title นะคะ ขอแบบสีเจ็บๆหน่อยได้ไหมอ่ะได้สิ นี่เจ้า title นะคะ หรือว่าเจ้า situation ตรงนี้ อย่างน้อยตรงนี้จะเป็นตัวบอกใบ้เรา ว่าสิ่งที่เราจะอ่านเนี่ยเกี่ยวข้องกับอะไรนะคะ ส่วนเทคนิคในการทำข้อสอบนะคะครูเคสจะมีอยู่สองคำหลักๆด้วยกัน คืออ่านหน้าอ่านหลังอ่าคืออะไร อ่านหน้าและอ่านหลัง อ่านหน้า อ่านหลัง อ่านหน้า อ่านหลังจ้าอ่านหน้า อ่านหลังจ้าอ่านหน้า อ่านหลัง อ่านข้างหน้า แล้วก็อ่านข้างหลัง อ่านข้างหน้า แล้วก็อ่านข้างหลัง อะไรคะครู อ่านหน้าอ่านหลังคืออะไรคะ ไม่ฟังเลยโอลิเวีย สอนอะไรไม่เคยฟัง ใจเย็นๆสิ เดี๋ยวจะอธิบายนะคะคำว่าอ่านหน้าอ่านหลังก็คือการอ่านข้างหน้านะคะ ช่องว่างที่เราจะต้องเติม กับประโยคด้านหลังช่องว่างนะคะ การอ่านข้างหน้าข้างหลังเนี่ยมันช่วยอะไรลูก อย่างน้อยเนี่ยมันช่วยให้รู้ว่าประโยคที่มาก่อนหน้า แล้วประโยคที่มาด้านหลังเนี่ยเขาพูดเรื่องอะไร มันจะทำให้เราพอที่จะเดาตรงนี้ได้ เดาอย่างมีหลักการ เดาอย่างมีเขาเรียกเดาอย่างมีแบบปัญญานะคะ ไม่ใช่เดาแบบสุ่มสี่สุ่มห้ามั่วๆทั่วๆไปนะคะ เหมือนบางคนนะฉะนั้นเรามาดูก่อน หัวข้อของเราคือ a good deal คำว่า deal แปลว่าอะไรนะ จุดนี้น่าสนใจลูกนะ deal แปลว่าข้อตกลงนะคะ ลักษณะคำว่า deal เนี่ย มันจะใช้กับเวลาที่มีคนเสนออะไรมาให้เรา แล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ย อันนั้นมันเพียงพอหรือยัง มันดีหรือยังสำหรับเรานะคะคำว่า deal เนี่ยใช้ในแง่ไหนกันบ้าง แน่นอนหนึ่งเลยใช้ในแง่ทางธุรกิจก็ได้ ทางการซื้อขาย ทางการเช่าต่างๆ ฉะนั้นเวลาเราเจอคำว่า deal ปุ๊บเนี่ยให้นึกในใจก่อนว่า เขาจะต้องทำการค้าขายใดๆต่าง ๆ ขึ้นครูคะหนูมีคำถามค่ะ อะไรจ๊ะประภัยศรีนอกจากคำว่าใช้กับธุรกิจแล้วค่ะ หนูใช้กับอะไรได้อีกคะ จริง ๆ แล้วเนี่ยนะมันก็ใช้กับการเสนอขอ หรือว่าการเสนอให้ความช่วยเหลือหรือขอความช่วยเหลือต่างๆ ก็ได้นะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเราจะเจอในแง่ของการค้าขายการธุรกิจมากกว่านะคะ ทีนี้เรามาดูกัน สมมุติว่าเดี๋ยวครูเคสจะเป็นทั้ง A ทั้ง B พร้อมๆกันนะ เป็น A กับ B สองคนนี้เขาก็คุยกัน A บอกว่า have you found a new apartment yet? อ่าเจออพาร์ตเมนต์ใหม่หรือยัง B บอก yeah, I finally found a cheaper place. สุดท้ายฉันเจอ cheaper อ่า cheaper ก็คือราคาถูกนะคะ Only seven dollars a month เจ็ดร้อยดอลลาร์ต่อเดือนเท่านั้น All bills include คำว่า bill ตัวนี้นะคะ ก็คือพวกค่าน้ำค่าไฟค่าอินเทอร์เน็ตค่าที่จอดรถต่างๆ include แปลว่าอะไรลูก include แปลว่ารวม อ่ารวมทุกอย่างแล้ว Plus is a two bedroom มีสองห้องนอนด้วยนะ ว้าวทำไม A ต้องเล่นใหญ่ เนาะไม่เข้าใจ ก็เอาแค่ใหญ่กันแล้วกัน ว้าว that's a good deal เป็นข้อตกลงที่ดีเลย แล้วก็มีตึ๊ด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 อ่าเราเห็น question mark แน่นอนจะต้องเป็นเรื่องของประโยคคำถามนะคะ แล้วเรามาดูซิ อ่านหน้าแล้วใช่ไหมอ่านหน้าคือตรงนี้ อ่ะ อ่านหน้า ต่อไปก็อ่านหลัง Yeah, but I still want a bigger fridge. อ่า มี keyword ตรงนี้ค่ะเด็กๆ มีคำว่า fridge ตัวนี้ Yeah อืม but แสดงว่าก็ยังไม่ได้แบบ ตกลงปรงใจเท่าไหร่นะคะ อยากจะได้ตู้เย็นที่ใหญ่กว่า อยู่ดีๆ ตรงนี้คุณดูดีๆนะ คุณ B มาพูดถึงตู้เย็น หลังจากที่คุณ A บอกว่าอุ้ยมันก็เป็นข้อเสนอที่ดีนะแต่นี่คุณ B มาพูดถึงตู้เย็นตรงนี้ รู้สึกยังไงไหม อยู่ดีๆคนเราจะพูดถึงตู้เย็นได้ไหมเฮ้ยเธอเป็นยังไงบ้างหรออืมตู้เย็นมันเล็กไปหน่อย อย่างเงี้ยมันก็ต้องมีความสอดคล้องกันใช่ไหมว่าต้องมีการอะไรเกี่ยวกับตู้เย็นนั้นเราจะมาดู choice กัน Did you buy it? ซื้อหรือยัง อืมอยากได้ตู้เย็นใหญ่ เขาพูดถึงเรื่องซื้ออะไรลูก ซื้ออพาร์ตเมนต์ใช่ไหมคะ ตรงนี้เขาพูดถึงเรื่องการซื้ออพาร์ตเมนต์ไม่ได้เรื่องของการซื้อตู้เย็น ฉะนั้น ข้ามไปก่อน เบอร์สอง Are you kidding? ล้อเล่นเหรอ อ้าว อยู่ดีๆบอกอยากได้ตู้เย็น แล้วคุณเอบอกล้อเล่นเหรอ แล้วมันจะมาย่องมา yes ไม่เข้าเรื่อง อ่า Is it really cheap? มันถูกจริงๆเหรอ นี่แสดงว่าไม่เชื่อเพื่อน หาว่าเพื่อนแบบ เฮ้ย พูดไม่จริง ก็ตรงนี้เพื่อนก็บอกแล้วไงว่ามัน cheaper place จะมาถามย้ำว่ามันถูกจริงเหรอ ก็ไม่น่าจะใช่ เบอร์สี่ Is it serious? อ่า จริงจังปะเนี่ย จริงจังปะเนี่ย ก่อนอื่นทุกคนต้องเข้าใจก่อนนะคะว่าคำว่า serious เนี่ย คนชอบคนไทยอ่ะชอบแปลว่า serious แปลว่าเครียดอ้ออ้อเครียดเครียดแข็งแต่จริงๆแล้วไม่ใช่ serious แต่แปลว่าจริงจัง จริงจังว่าขอคนจริงจังนะคะ คลิปนี้ขอคนจริงจังไม่เล่นนะคะ ปล่อยใจนะ ปล่อยใจขอคนจริงจังนะคะ และสุดท้ายนะคะเบอร์ห้า Is it furnished? เฮ้ย เด็กๆ เห็นคำนี้กันไหมอ่ะ furnish หลายคนบอกอะไรอะ furnish ถ้าหนูไม่คุ้นกับคำว่า furnish หนูจะต้องคุ้นกับคำนี้ค่ะ furniture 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 ก็คือบรรดาเครื่องเรือนใช่ไหมคะ โต๊ะ ตู้ เตียง เก้าอี้ต่างๆ ฉะนั้นคำว่า furnish เนี่ยเป็นคำกริยาของ furniture นะคะ furnish แปลว่าเครื่องเรือน เรามีเครื่องเรือนไว้ทำอะไร เครื่องเรือนเรามีไว้ตกแต่งบ้าน ฉะนั้น furnish แปลว่าตกแต่งนะคะเขาก็เลยถามว่ามันตกแต่งเรียบร้อยแล้วหรือยังนะคะ แล้วบีบอก yeah แต่ว่า I still want a bigger fridge นะคะ ย้อนกลับไปที่ furniture ที่แปลว่าเครื่องเรือน อะไรก็ตามที่เราซื้อมาแล้วมันยัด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 ไว้ในบ้าน ให้บ้านเราสามารถอยู่อาศัยได้อย่างสะดวกสบาย ซึ่งถ้าเราโยงไปถึงคำว่า fridge เราจะเห็นว่า เฮ้ย ตู้เย็นก็ถือว่าเป็นเฟอร์นิเจอร์ส่วนหนึ่งนี่นา ฉะนั้นสิ่งที่ดูจะเข้ากันที่สุดสำหรับข้อนี้ก็น่าจะเป็นข้อ ห้า นะคะ ก็คือ เฮ้ย แล้วมันตกแต่งเสร็จหรือยัง บิลบอก yeah ตกแต่งแล้วแต่ฉันอยากได้ ตู้เย็นที่ใหญ่กว่านี้อีก ฉะนั้นคำตอบข้อ ห้า เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ เอาละค่ะ เสร็จแล้วสำหรับข้อหนึ่งนะคะ ตอนนี้เริ่มอุ่นเครื่อง เริ่มอุ่นเครื่องกันแล้วนะคะ หลายคนเริ่มแบบ เอ้ย ก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิด จริง ๆ ค่ะ ไม่ยาก อ่า เรียนกับ Unicase แล้วไม่ยากแน่นอนนะ ทีนี้เดี๋ยวเราเจอกันคลิป สอง ดีกว่า ดูซิว่ามันจะยากที่เราคิดไว้ไหมหรือเปล่านะคะ อย่าลืมติดตามนะ
ติวโจทย์กันไปแล้ว มันจึ้งมากใช่ไหมล่ะ ถ้าอยากติวเข้มแบบเต็มวัน รีบสมัครเลยกับ C-vitt ร่วมก้าวติวเข้มให้น้อง ปีที่ สอง จัดเต็มคลาสติวเข้ม สี่ วิชา ภาษาไทย สังคม ภาษาอังกฤษและคณิตศาสตร์ ติวเข้มยืนหนึ่ง โดยอาจารย์ปิง ครูพี่ต้อม และครูเลดี้เก๋ๆที่จะมาติวเข้มแบบสดๆ ให้น้องๆ เหมือนนั่งอยู่ในสนามสอบจริง ในวันที่ สิบสองถึงสิบสาม กุมภาพันธ์ สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า ในรูปแบบออนไลน์ สมัครเลยที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซีวิตร่วมเก้า ดอท คอม หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่หัวมุมจอ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Facebook YouTube IG และ TikTok C-vitt ร่วมเก้า บอกเลยว่าตัชมาก ร่วมจัดกิจกรรมโดย C-vitt เครื่องดื่มวิตามินซี สองร้อยเปอร์เซ็นต์ มูลค่ายอดขายอันดับหนึ่ง กองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา กสศ และมูลนิธิเก้าคนละเก้า